ครับสวัสดีครับ ผมนะครับต้อมพอเพียงนะครับ วันนี้นะครับ ช่วงนี้ก็ งานเครื่องงานประกอบก็เยอะนะครับ เยอะขึ้นนะครับ ก็จะทยอยเคลียร์เครื่องออกแล้ว นะครับเริ่มทยอยเคลียร์เครื่อง แต่คราวนี้เนี่ย ในคลิปนี้นะครับ จะมาบรรยายถึงจะมาพูดถึง การตัว 5 ตัวแปรในการจูนเข็มเล็ก ในการจูนเข็มเล็กนะครับ เข็มเครื่องยนต์เราจะมีเข็มเล็กกับเข็มใหญ่เนาะ5ตัวแปรในการจูนเข็มเล็กตรงนี้นะครับ เป็นพื้นฐานนะครับนำความเข้าใจตรงนี้มาเป็นพื้นฐานก่อน โอเคไหมครับ ให้เข้าใจตรงกันว่าอ๋อมันมีตัวแปรในการจูนอย่างไรบ้าง ในการจูนน้ำมันอย่างไรบ้าง ตัวแปรที่มันจะเกิดขึ้นได้ ครับตัวแปรที่ผมพูดถึงนะครับ5ตัวแปรนี้จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวมาคุยกันนะครับ แต่คราวนี้อย่างที่ว่าครับ เครื่องยนต์ที่ใช้ในเครื่องบินเราเนี่ยส่วนมากเนี่ย สมาชิกยังจูนกันไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นต้องฝึกจูน นะครับถ้าถามว่าจริงๆอยากให้จูนยังไงเนี่ย ผมว่าส่งมาให้ผมจูนมันตอบไม่ได้ เพราะเวลามันกลับไปอยู่กับพี่แล้วอ่ะขอนแก่นกับที่อื่นอ่ะพื้นที่มันต่างกัน มันอาจจะต้องมีการหัดจูนเอง คือพี่ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเป็นอ่ะสมาชิกนะครับ ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเป็น ถึงจะสามารถทำให้เครื่องมันเสถียร หรือสมบูรณ์กว่าที่ผมจูนไป เพราะว่าตัวแปร5ตัวแปรเนี้ยมันเป็น5ตัวแปรหลักที่ทำให้การจูนเข็มเล็กมันเปลี่ยนไป อย่างไรบ้างประจำนะครับ มาฟังกันเลยนะครับ ตัวแปรที่1นะครับ คือรุ่นของเครื่องยนต์นั้นๆ เช่น 91 ฝาดำ 70 ฝาดำนะครับ 91 ฝาดำ 70 ฝาดำ 755 120 120 มีไม่รู้กี่ลายกี่ละน่าจะ 5-6 รุ่นนะครับ 120 เยอะ 155 200 อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้น เครื่องในแต่ละรุ่นจะจูนไม่เหมือนกัน บางรุ่นไม่ปั๊ม บางรุ่นปั๊ม อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมีตัวแปรในการ ก็จะมีการจูนที่ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้น อย่าคิดว่ามันจูนเหมือนกันนะครับ จูนไม่เหมือนกันแน่นอน นะครับ เรื่องที่2คือสภาพของเครื่องยนต์ สภาพของเครื่องยนต์มันส่งผลยังไง เครื่องตัวนี้เป็นเครื่องมือสองเคยใช้งานแล้ว เครื่องตัวนี้ <coughs> เป็นเครื่องมือหนึ่งใหม่แกะกล่อง อะไรเงี้ย สภาพของเครื่องยนต์ก็แตกต่างกันไป เพราะฉะนั้นการจูนเข็มก็จะเปลี่ยนไป ตามสภาพของเครื่องยนต์ตัวนั้นด้วยครับจะไม่เหมือนกันนะครับ แม้แต่นะครับ เครื่องมือหนึ่งแกะกล่องมาเนี่ย เช่น สมมติว่าเนี่ย72อัลฟาเนี่ยนะ แกะกล่องมาซื้อมาพร้อมกันเลย วางอยู่ข้างกัน ใส่เครื่องลำใส่แท่นวางบนแท่นรันแท่นเดียวกันเนี่ย มันยังจูนไม่เท่ากันเลยนะ ลองดูก็ได้ นะครับ เพราะฉะนั้นทำไมผมบอกว่าการจูนเข็มเล็กมันมีผลไง ผมเลยบอกว่าการจูนเข็มค่อนข้างมีผล การจูนน้ำมันค่อนข้างมีผล เพราะฉะนั้นนะครับ ฝากสมาชิกเรื่องนี้ด้วยนะครับเรื่องที่2คือสภาพของแต่ละเครื่องยนต์ใหม่เก่าการใช้งานสึกหรอมามากมาน้อยไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นการจูนจะไม่เหมือนกัน นะครับ โอเคเรื่องที่3เรื่องอะไรวะเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับช่วงหลังก็จดสคริปต์ เรื่องที่3โอเคเห็นละ <laughs> โทษที ช่วงหลังนี่ทำคลิปเยอะนะครับเรื่องที่3ก็คือเรื่องสภาพอากาศภายนอก อย่างไรก็คือว่าเช่น ผมจูนที่ขอนแก่นอีกแบบหนึ่งไปจูนที่ใต้ก็อีกแบบหนึ่งปักใต้ก็อีกแบบหนึ่งโอเคไหมครับจูนที่ขอนแก่นอีกแบบหนึ่งไปจูนที่เหนือก็อีกแบบหนึ่ง โอเคไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เราจะมาฟิกว่า มันต้องหมุนรอบครึ่งต้องหมุน2รอบไม่ได้ นะครับผมพูดอย่างนั้นไม่ได้ จูนที่ญี่ปุ่นก็อีกแบบหนึ่งเพราะญี่ปุ่นมันเมืองหนาวบ้านเรามันเมืองร้อน โอเคไหมครับเพราะฉะนั้นตัวแปรพวกนี้ก็จะมีตัวแปรทั้งหมดนะครับสภาพอากาศไม่เหมือนกันความชื้นในอากาศไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นเข็มนี้ก็ต้องจูนไม่เหมือนกันเหมือนเดิม นะครับต่อไปนะครับตัวแปรที่4ก็คือ ตัวแปรในเรื่องของน้ำมัน บางคนใช้รับปิคอนบางคนใช้คูพาวเวอร์บางคนใช้มันผสมเอง4:1บางคน ใส่ละหูไม่ใส่ละหูโอเคไหมครับเพราะฉะนั้น การจูนก็เปลี่ยนไปเหมือนกันนะ แล้วตัวแปรนี่เป็นตัวแปรสำคัญด้วยเรื่องน้ำมันเนี่ยนะครับเป็นตัวแปรที่ ค่อนข้างที่จะละเอียดอ่อนน้ำมันเนี่ยครับอย่างนึงที่ผมอยากบอกสมาชิกเลยเครื่องยนต์ยิ่งเล็ก ตัวแปรของน้ำมันยิ่งเร็วเท่านั้น โอเคไหมครับถ้าน้ำมัน ไม่เสถียร ไม่ดี เครื่องยนต์คุณจะเดินไม่ดีเลยจะมีผลทันทีแม้แต่แค่ไม่ต้องเอาน้ำมันรุ่นเดียวกันก็ได้ครับแต่ว่าถังรั่วไม่รั่วเนี่ย ผมบอกเลยนะถ้าถังรั่วคุณไม่ต้องไปเสียเวลาจูนเลย คุณแก้เรื่องถังให้จบก่อน นะครับแล้วค่อยมานั่งจูน ไม่งั้นจูนไม่จบนะน้ำมันนี่สำคัญมากนะครับเพราะฉะนั้นตัวแปรที่4คือเรื่องของน้ำมันนะครับรวมถึงถังน้ำมันด้วยนะครับ โอเคตัวแปรที่5ก็คือการวางเครื่องยนต์ นะครับการวางเครื่องยนต์มันจะมีการวางอยู่3แบบก็คือตั้งคือเอาหัวคือเอาหัววาล์วขึ้นด้านบนคือตั้งอย่างนี้นะครับคือตั้ง เอียงนอน90องศาแล้วก็คว่ำ180องศา โอเคไหมครับตั้งเอียงแล้วก็คว่ำอย่างนี้เลย เอากระเดื่องคว่ำลงนะครับตัวแปรนี้ก็มีผลต่อการจูนเหมือนกันเพราะอะไร เพราะว่า เอาง่ายๆครับเอาเอียงไม่ค่อยมีปัญหาหรอกเพราะว่าเอียงมันจะไม่ค่อยมีปัญหาส่วนมากมันจะมีปัญหาตั้งกับคว่ำหลักๆถ้าถามผมว่าสมาชิกเคยถามผมว่าพี่ ถ้า วางระหว่างวางเครื่องตั้งกับวางเครื่องคว่ำเนี่ย พี่ว่าอะไรดีกว่าอะไรเสถียรกว่า ก็ต้องยอมรับตรงๆครับผมพูดไม่อายเลยนะว่า วางเครื่องตั้งจูนง่ายกว่าการวางเครื่องคว่ำอยู่แล้ว เพราะอะไรมาดูกันก่อนนะครับเราต้องเข้าใจเหตุผลก่อนนะครับเวลาผมพูดผมจะมีเหตุผลอ้างอิงเสมอนะครับเราเป็นหลักด้วยเป็นด้วยหลักการด้วยนะครับ การวางเครื่องตั้งเนี่ยเวลามันจุดระเบิดเนี่ย ตุ้มเห็นไหมครับพอมันจุดระเบิดลูกสูบตายบนสุดตุ้ม พอลูกสูบมันลงมาค่อยๆขยับลงมาตายล่างค่อยๆขยับเคลื่อนตัวลงมาข้างล่างเนี่ยปุ๊บเนี่ย ตุ้มปุ๊บความชื้นของน้ำมันเนี่ยความชื้นของน้ำมันเนี่ยมันลงมาที่ หัวลูกสูบ ตุ้ม ตุ้มแล้วก็ทิ้งลงไปที่หัวลูกสูบ โอเคทุ่มไปที่หัวลูกสูบเพราะฉะนั้น ความชื้นของมันเลยลงไปที่หัวลูกสูบ มากกว่านะครับโอเคไหมแต่ถ้าเกิดเราวางเครื่องคว่ำ หัวที่ลูกสูบตายบน มันจะอยู่ข้างล่างถูกไหมครับมันจะอยู่ข้างล่าง ตุ้มพอตุ้มปุ๊บมันยกขึ้นมาปุ๊บพอกำลังขึ้นมากำลังเคลื่อนตัวลงมาข้างล่างปุ๊บเนี่ย ความชื้นของมันทิ้งลงไปที่หัวเทียนเพราะหัวเทียนเราอยู่ตรงนี้ เห็นไหมครับ พอปัญหาที่มันเกิดขึ้นคือ ความชื้นมันลงไปที่ไส้หัวเทียนมันไปลงที่หัวเทียนมาก นะครับทำให้มันมีเปอร์เซ็นต์ดับสูงกว่าการวางเครื่องตั้งแน่นอนอยู่แล้ว ถ้าถามผมผมบอกว่าวางเครื่องตั้งดีกว่าเพราะจูนง่ายกว่า แต่ ก็อย่างที่บอกครับเครื่องยนต์4จังหวะ ส่วนใหญ่ ก็อย่างที่ทราบอยู่แล้วนะครับวางในเครื่องบินสเกล น่าจะ แปะ 95% อยู่แล้วนะครับมันจะมีบางรุ่นเครื่องบินโบราณเก่าๆที่วางเครื่องตั้งแต่ 95% ส่วนใหญ่เครื่องยนต์ไม่มีใครวางเครื่องตั้งอยู่แล้วไม่มีสเกลไหนออกแบบมาเพื่อการวางเครื่องตั้งน้อยมากนะครับอย่างเชสนาก็วางเครื่องเอียงเห็นไหมครับตัวนี้ก็วางเครื่องเอียงดูเลยนะครับ P40 ก็วางคว่ำมาสแตงก็วางคว่ำ P47 ก็วางคว่ำ หรือเอียงนิดหน่อยก็ได้เอียงอาจจะเอียงมุมขนาดนี้ครับเกือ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 บเก้าเกือบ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 คว่ำอ่ะแต่ว่าเอียงนิดนึงก็ได้แล้วแต่การวางแต่ทีนี้เนี่ยคำถามคือในเมื่อมันออกแบบมาแบบเนี้ย เครื่องบินมันออกแบบมาให้เราวางเครื่องคว่ำอ่ะเป็นหลักโดยนั้นนะครับเพราะฉะนั้น เราก็ต้องจูนให้เนียนจูนให้นิ่งกว่าเดิม ซึ่งมันมีวิธีการจูนอยู่ นะครับถ้าถามว่า สมมติว่าคุณวางเครื่องตั้งสมมติเครื่องเนี้ยสมมติเครื่องใหม่ๆเนี่ยกัน วางเครื่องตั้ง จูนคุณวางเครื่องตั้งในแท่นเนี่ยคุณวางได้คุณเดินเบาได้ 1,200 ไม่โทษที 2,000 สมมตินะ 2,000 รอบ ตอกตอกตอกไปแต่ทีนี้ถ้าเกิดคุณวางเครื่องคว่ำ ลงไปในลำเครื่องบินแล้วเนี่ยลงไปในลำเครื่องบินแล้วนะครับ ถ้ารอบมันอยู่สัก 2,200 2,300 ผมถือว่าโอเคนะ ผมถือว่าไม่น่าเกลียด นะครับเพราะเวลาเราบินเครื่องบินจริงๆเราไม่ได้มาโชว์รอบเดินเบาอะไรมากขนาดนั้นอยู่แล้วเราเอาแค่ว่าหนึ่ง จอดอยู่เครื่องบินไม่ไหลก็โอเคถูกไหมครับไม่ต้องไปเดินเบาแบบโอ้โห อะไรมากมายขนาดนั้นอยู่แล้วนะครับ1 2เวลาวางเครื่องอย่างที่ผมบอกวางเครื่องคว่ำเนี่ย หัวเทียนมันชื้นกว่านะครับพอหัวเทียนมันชื้นกว่าเราก็ให้มันรอบเดินเบาสูงขึ้นนิดนึงพอให้เครื่องบินมันไม่เลื่อนไม่เคลื่อนตัวไปข้างหน้าก็คือจบแล้ว ไม่ต้องไปเดินเบาขนาดใจขาดขนาดนั้นนะครับก็เพียงพอนะครับแล้วก็เก็บเข็มเล็กให้ดีๆนะครับเพราะการวางเครื่องคว่ำเนี่ย ถังน้ำมันมันจะอยู่สูงกับปากคาบู การวางเครื่องคว่ำนะครับ ดูกับถังน้ำมันนะครับ ถังน้ำมันมันจะอยู่สูงกับปากคาบูแต่จะสูงมากสูงน้อยตรงเนี้ย มันอยู่ที่ body scale นั้นๆ บางสเกลก็อย่างนี้สูงหน่อยบางสเกลก็ต่ำหน่อย นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มันนี่ครับก็พอการวางถังต่ำสูงต่ำไม่เท่ากันเนี่ย การจูนเข็มเล็กก็ต้องเปลี่ยนไปเพราะว่าการวางถังน้ำมันเนี่ยน้ำมันมันไหลจากที่สูงมาที่ต่ำอยู่แล้วนะครับพอน้ำมันวิ่งมาปุ๊บมันก็จ่อรอที่ปากคาบู น้ำมันถ้าเราเก็บเข็มเล็กไม่ดี เก็บเข็ม needle ไม่ดีเนี่ยหรือเข็มเล็กไม่ดีเนี่ย มันก็จะน้ำมันจะพุ่งเข้าไปมากไปเพราะมันพุ่งเข้าไปมากไปปุ๊บเครื่องมันจะเดินเบาไม่ดีมันจะดับง่าย นะครับ <coughs> เดี๋ยวค่อยมาพูดกันต่อในเรื่องจูนนะวิธีมันจะมีวิธีการจูนอยู่ครับเอานี้เอาแค่5ตัวแปรก่อนนะครับ5ตัวแปรของการ5ตัวแปรที่ผมนึกได้นะถ้าสมาชิกท่านใดมี ตัวแปรอื่นๆที่เสริมเข้ามาได้ก็แจ้งผมมาหน่อยนะครับจะได้นำมาแชร์กันต่อนะครับเพราะบางที ผมนึกได้แค่นี้ครับ <coughs> นะประมาณ5ตัวแปรก็คือมีตัวแปรเรื่องของรุ่นของเครื่องยนต์ในแต่ละรุ่นไม่ การตัวไม่เหมือนกันนะครับสภาพเครื่องยนต์ในแต่ละเครื่องยนต์นั้นก็คือใหม่เก่าแตกต่างกันนะครับ3สภาพอากาศภายนอกครับสภาพอากาศภายนอกนะครับ ที่ใต้กับที่ใต้กับที่เหนือไม่เหมือนกันนะครับก็จะมีตัวแปรต่างกัน ตะวันออกตะวันตกระยองชลบุรีมีติดทะเลก็เปลี่ยนแปลงไปนะครับจูนไม่เหมือนกันนะครับ4น้ำมัน ตัวแปรที่4คือน้ำมันน้ำมันก็ ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ต้องจูนแตกต่างกันอยู่แล้ว นะครับชัดเจนนะครับส่วนที่5ก็คือการวางเครื่องยนต์อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้ การวางเครื่องยนต์นี้มีผลเหมือนกันมีผลพอสมควรเลยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องลองนำไปปรับใช้ดูตัวแปร5ตัวแปรนี้เป็นพื้นฐานของการจูน เป็น5ตัวแปรที่จะทำให้การจูนของคุณเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยอย่างไรตอบไม่ได้นะครับยังตอบไม่ได้เพราะฉะนั้น มันจะต้องตัวแปรนี้เป็น5ตัวแปรที่ทำให้การจูนมันเปลี่ยนไปท่านเองอาจจะไม่เท่ากัน นะครับเพราะฉะนั้นอย่าคิดว่า จูนจากผมไปต้อมจูนมาแล้วมันดีไม่ใช่นะครับคุณเอาไปถึงของ เอาไปถึงในมือคุณแล้วคุณต้องจูนใหม่อยู่ดี ครับจะจูนมากจูนน้อยอันนี้อยู่ที่สภาพอากาศอยู่ที่น้ำมันของคุณด้วยอันนี้มันตอบไม่ได้ นะครับคลิปนี้นะครับจริงๆตอนนี้กำลังทยอยทำคลิปผมทำคลิปค่อนข้างเยอะมากช่วงนี้นะครับใจเย็นๆเดี๋ยวผมลงให้ดูเป็นเรื่องเป็นราวไปนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่สมาชิกติดตามและให้กำลังใจกันมาตลอดนะครับมีอยากได้คลิปอะไร เพิ่มเติมนะครับ บอกผมมาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้นะครับ ผมก็เป็นคนเล่นเหมือนสมาชิกนั่นแหละ นะครับเหมือนพี่ๆสมาชิกกันหลาย หลายท่านนั่นแหละที่เล่นกันมา แล้วก็เจอปัญหามาเหมือนกัน ผมก็เจอปัญหาเหมือนที่สมาชิกเจอนั่นแหละ ปัญหาของเครื่องยนต์หลักๆเลยนะครับคือการดับบนอากาศ นะครับ เพราะฉะนั้นการดับบนอากาศเนี่ยมันเป็นเรื่องที่บางคนมันเป็นเรื่องปกติ แต่สำหรับผม ผมว่ามันเป็นเรื่องไม่ปกตินะสำหรับผมนะมันเป็นเรื่องไม่ปกติ คือเครื่องยนต์ที่สมบูรณ์และดีเนี่ย มันต้องไม่ดับบนอากาศ แล้วผมก็บินมานะครับ ผมบอกเลยผมบิน100 ไฟต์นะเครื่องยนต์ผมให้โอกาสดับแค่1-2 ไฟต์เท่านั้น ผมบิน100 ไฟต์ผมแทบไม่เคยดับเลย แทบไม่เคยดับเลย นะครับ เพราะฉะนั้น เลยอยากให้สมาชิกอะลองกล้าปรับจูน ลองกล้าแต่งเข็มเล็กเข็มตรงนี้ดู ผมบอกเลยครับ ตัวแปรพวกนี้มีผลแน่นอนนะครับ มีผลแน่นอน เพราะฉะนั้น อย่าไปคิดว่ามันตั้งมาจากโรงงานแล้วไม่มีนะครับ ถ้ามันตั้งมาจากโรงงานแล้ว มันไม่เอาโอริงมาใส่เข็มให้มันมีเปอร์เซ็นต์รั่วหรอก โอเคไหมมันควรที่จะยึดตายมาเลยฝังตายมาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นการจูนมันแตกต่างกัน พื้นที่การเล่นสภาพอากาศที่ผมพูดไป5ตัวแปรมีความแตกต่าง เพราะฉะนั้นอย่าไปคิดว่าตัวเข็มเล็กมันตั้งมาจากโรงงานแล้ว เขาว่ามันตั้งมาจากโรงงานแล้ว ไม่เป็นความจริง แน่นอนนะครับ ถ้าคุณไม่จูนเข็มเล็ก มันจะเดินเบาไม่ได้เลย เดินเบาดับแน่นอน ผมกล้าการันตีนะครับ แล้วเครื่องบินคุณจะดับแล้วก็ร่วงพัง ผมไม่ค่อยพังเครื่องบินผมส่วนใหญ่ไม่ค่อยพัง นะครับมันไม่เคยดับเลย มันไม่เคยดับจริง ๆ นะครับ แต่เครื่องผมต้องทำเองก่อนนะนำมากลับมานั่งเช็คทุกอย่างให้สมบูรณ์ก่อนนะครับแค่นั้นเองรับรองว่าบินสนุกกว่าเดิมแน่ นะครับ ถือว่าเป็นการเปิดใจคุยกันนะครับ ไม่ได้เป็นการ บอกว่าอะไรยังไงนะครับ เป็นการเปิดใจคุยกัน แล้วก็นำสิ่งที่ผมพูดไปปรับใช้กับเครื่องยนต์ของท่าน ผมรับรองว่ามีประโยชน์แน่นะครับ เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณสมาชิกทุกท่านที่ติดตามด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วย เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ